สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบกันกับแอดกลางคืนนะครับผม มื้อนี้แอดก็ได้มีโอกาสมาตามแนวทางของเลขลาวครับผม คือวันศุกร์ที่ 3 ธันวาคมนะครับผม FC ท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม ท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามนะครับผม กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผม เพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ แนวทางเด็ดๆ จากทางช่องใหม่พารวยนะครับผม มื้อนี้แอดก็ได้ลงมาขอ เพราะว่าด้านล่างจะบ่มีไฟนะครับผม ไม่มีไฟนะครับผม ก็มันไฟบ่พอนะครับผม ก็อยู่กันมืดๆ นะครับผม อยู่ด้านล่างครับผม ก็รอติดตามไปพร้อมๆ กันครับผม ว่าจะได้ตัวใด จะออกมาตัวใด มื้อนี้เป็นวันแรกที่แอดขอนะครับผม ก็มาลุ้นไปนำกันนะครับผม เวลา 2 ทุ่ม 30 นาทีนะครับผม มาลุ้นไปนำกัน มื้อนี้แอดก็จะลองพิจารณานำกันคือกันครับผม เพราะว่าขอกับย่าตะเคียนนี่ได้อยู่ครับผม แต่แอดก็บ่ค่อยได้ลงไป ช่วงหนึ่งแอดบ่ได้เอาธูปมานะครับผม บ่ได้เอาธูปมาให้อาจารย์สวดให้นะครับผม รอบนี้อาจารย์ก็สวดให้แล้วนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าได้มามื้อแรกนะครับผม ก็ลองเอาไปพิจารณานะครับผม สำหรับ FC ท่านใดที่ว่าเห็นอยู่ในต้นหญ้าตะเคียนก็เห็นตัวใดก็คอมเมนต์ฝาก FC ท่านอื่นนำนะครับผม หาเทื่อผู้ใดตาดี มักจะได้โชคนำย่าตะเคียนนะครับผม ท่านใดที่บ่เห็นก็ลองเบิ่งที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม คอมเมนต์มาได้นะครับผม สำหรับแนวทางเท่านั้นนะครับผม แอดก็บ่ฮู้กันว่ามันสิออกมาบ่ แต่แอดก็ขอให้นะครับผม พอได้เป็นแนวทางนะครับผม อ่ะ สำหรับตัวแรกก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือ 3 นะครับผม ออกมาแล้วเป็น 3 นะครับผม คลิปนี้ขอแค่ 4 นาทีนะครับผม เอาสั้นๆ ด่วนๆ โตที่ 2 ออกมาอีกแล้วครับผม ก็คือเลข 6 นะครับผม เลข 6 นะครับ อ่ะ รอลุ้นตัวที่ 3 ไปพร้อมๆ กันครับ ว่าจะออกมาเป็นตัวใดนะครับผม ก็จะลุ้นกันเวลา 2 ทุ่ม 30 คือวันที่ 3 คือวันศุกร์นะครับผม วันที่ 3 ธันวานะครับผม 2564 นะครับผม แบบด่วนๆ เลยครับผม อ่ะ ตัวที่ 3 ใกล้ออกมาแล้วครับผม น่าจะเป็นเลข 9 บ่ครับผม ไม่ 9 ก็ 8 นะครับผม บ่ 9 กับ 8 นะครับผม อ่ะ ทั้งลุ้นทั้งเสียวหลังครับผม ทั้งลุ้นทั้งเสียวหลัง ว่าอยู่มืด ขอแบบมืดๆ เลย ขอกลางดึกเลยครับผม เวลาทุ่ม ทุ่มเศษๆนี่แหละครับผม อ่ะ มาเตรียมลุ้นไปนำกันโตสุดท้ายครับผม อ่ะ ท่านไหนที่รับชมอยู่ ณ ตอนนี้นะครับผม ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์ที่ว่าเป็นรูปหัวนิ้วโป้งมือยกขึ้นนะครับผม กดให้แหน่จักคนละหนึ่งครั้งนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องใหม่พารวยนะครับผม เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปดีๆ หาคลิปเด็ดๆ มาฝาก FC ทุกคนนะครับผม โอ้ ตกใจหมด อ่ะ ครับผม ลุ้นมาใกล้แล้วครับผม อีกไม่ถึงอึดใจเดียวนะครับผม อ่ะ มื้อนี้ก็อนุโมทนาบุญนำสำหรับสายบุญส่งไฟโซลาร์เซลล์มาให้สองโคมนะครับผม สาธุนำ แสงสว่างนี้ขอให้เกิดกับชีวิต FC สายบุญทุกคนนะครับผม ที่ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกันเข้ามานะครับผม หรือว่าผู้ใดอยากโทรติดต่อก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่างนะครับผม เบอร์ด้านล่างเลยนะครับผม โทรมาได้แล้วก็แอดไลน์มาได้นะครับผม อ่ะ ออกมาแล้วเป็น 368 ครับผม ครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาต FC ทุกท่านจบลงเพียงแค่นี้ครับผม เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ ฟ้าวไปซื้อเด้อครับเด้อ